โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ใน mod ที่มีชื่อว่า เอ้ย เราต้องเปิดรายการกันสิ วันนี้เรามาอยู่รายการนี้นะฮะ ยังจำกันได้ไหม รายการเพิ่มม็อบตัวใหม่ใน Minecraft นะครับผม ซึ่ง mod ที่เรา add-on ที่เรามาวันนี้ก็คือ add-on Godzilla x Kong Rise of the Titan นะครับผม ซึ่งเป็นอันน่าจะเป็น add-on ตัวเก่านะ ยังเป็นของภาค Godzilla ภาคเก่าอยู่ ซึ่งภาคใหม่ที่จะมา The New Empire ปีหน้าจะนี่ยังไม่มานะผมไอ add-on อันนี้ ก็เลยเอาอันเก่ามาต้อนรับก่อนนะ ซึ่ง มีเยอะมาก ไม่รู้จะรีวิวหมดไหมวันนี้ โอเค มาดูตัวแรกกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม ตัวแรกชิโนมุระ What the hell คือตัวอะไรนี่ แมงปอยักษ์อ้าวหายไปแล้ว <laughs> แมงปอยักษ์ ต่อไปครับเป็น Armor Godzilla นะครับ Godzilla ใส่เกราะ แล้วเอาแล้วเอาแล้ว เสียงดังไหมเนี่ย จะได้ยินเสียงพูดไหมเนี่ย นี้ก่อนดีกว่า ปิดเสียงก่อนดีกว่า เอาแหลกเลยทีนี้ แค่สองตัวก็แหลกแล้ว อะไรซิเลนไซเลน ไซเลนจาว พูดตัวอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ กระป๋อมยักษ์ มาเธอร์ลองเลส มาเธอร์ลองเลสมัมมี่ลองเลสไหมเนี่ย โอ้โห อุ้ยนี่มันไม้ไผ่วะเนี่ย Mommy Long Legs ไม่ใช่ไม่ใช่ Mother Long Legs Monster Zero อุ้ยกิโดล่า แล้วกอซิล่าอยู่ไหน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อ้าว นอนด้วยตายเนี่ย นอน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  เจนิโต Aquatic Titan โอ้โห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 โอ้ในนี้ไอ้นี่ต้องอยู่ในน้ำ จูเวนิล่าสเกลคอลเลอร์ อ๋อไอตัวนี้อยู่ในภาคคองอยู่ในคองสเกลเดวิล โอ้โห นี่ตัวใหญ่ขึ้นมาอีก ไททานัสลิเวนที Aquatic Titan อยู่ในน้ำเหมือนกันแต่ มูโต female มูโต female จะตัวใหญ่กว่าตัวผู้ แต่ตัวผู้จะมีปีก เริ่มแหลกละ มูโตพาม อู้ออกมาแล้ว โอ้ นี่ไง แหลก แหลก เออ เออแหลก มอทราลาวา มอทราที่เป็นลาวาเหรอ อ๋อไอตัวที่เป็นยักษ์อ๋อ เป็นหนอนอยู่ สเกอร์ สเกอร์บัฟฟาโล ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เนี่ย เอ็กเอเปกซ์สเกลคอลเลอร์ อ๋อ ไอตัวที่ถูกทำการทดลองกับเมกากอซิล่าใช่ไหม เลยจัดการจัดการจัดการ กินหมู โรดอน โอ้โห โรดอน แย่ ดราก้อน ก็ซิล่านี่ แหว่ บีฮามอส บีฮามอส ไอช้าง นี่ไง มันเหล็กนะ เดดแจ็คเกิล เออเหล็ก ฮะ ตัวท่านเนี่ย เหมือนแรปเตอร์เลย ต่อมานะตัวอะไร คามาซอตคืออะไร โอ้ โอ้โห ตัวนี้ สามตัว ตัวอะไรเนี่ย มันคือตัวอะไร อะไรนะเทียเมส โอ้อยู่ในน้ำเหมือนกัน แต่โทษทีมันไม่มีน้ำอะนะ แอมฮูลัก แอมฮิวลัก ออกเสียงถูกเหรอ ตัวอะไรอ่ะ เหมือนบางตัวมันจะไม่มีในกอซิลล่าในหนังนะนี่มันตัวอะไรเนี่ย โมเคล เอมเบเบ้ ตัวอะไรดูดิ อ๋อไอตัวนี้ ไอตัวนี้มีนะ เฮ้ยค้างครับ มูโตควีน ราชินีมูโต กดตัวต้องมีควัน อ๋อมูโตควีน สคิวล่า ตัวอะไรอ่ะ ฮะ โอ้แมงมุมยักษ์ แมงมุมหนวดปลาหมึก มูโตเมลมูโตตัวผู้ นี่ไงที่มีปีก บินได้ไอ้ตัวนี้ สู้กันแล้วสู้กันแล้วสู้กันแล้วมูโตแพะไม่อุปปะชอ อู้หน้ามาปะทะกันนะ เหมือนเขาเฮ้ยเหมือนเราเคยรีวิวก็อดซิลล่าไปแล้วหรือเปล่า ใช่ปะ หรือเปล่า ไม่รู้จำไม่ได้ Apex Soldier อ๋อทหารใช่ไหม ทหารของ Apex ทำอะไรได้เนี่ย Leaf Wing ไอ้หนู ไอ้หนู ตัวแค่นี้เอง นี่ยังไม่หมดเลยเนี่ยยังมีอีกนะ Titan Skullcrawler โอ้โหตัวเบันเริ่มเลย แหม เอาแล้ว พระเอกมาแล้วคองที่ถือขวาน จัดการมันคอง เซกเมก ตัวอะไรเนี่ย อ๋อค้างคาวไม่ใช่ ตัวอะไรไม่รู้ Super Change Super Charge Godzilla Godzilla มาแล้วครับท่านผู้ชม ว้าว อย่างเท่ ก็อดซิลล่าที่แบบมีสีฟ้าเต็มตัว ว้าว เท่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 คองปี1973อ๋อ คองเริ่มแรกเลย เอ้าฮะ ทีเดียว ล็อกกิตเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวสไมลี่กิตเตอร์ไปเนี่ย โอ้โหแมงมุมใช่ไหมเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย แมงมุมผสมเต่า หมัดเห็บ โมนาดโซเจอร์ โซเจอร์โมนาด แบบ บาโฮเมต ตัวอะไรเนี่ยเยอะจริงๆนะ เฮลฮอค เมกากอซิลล่า โอ้มาแล้วมาแล้ว แกบังอาจมาทำให้กอซิลล่าของฉันกลายเป็นกระสอบทรายแล้วงั้นเลยเจ้าเมกากอซิลล่า มาอยู่เฉยอะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจัดการจัดการ จัดการนั่นแหละ อุ้ยอุ้ยเมกากอซิลล่าเพิ่มเลือด ดูเหมือนจะต้องเอาไอ้พวกนี้มาปะทะกันแล้วสินะ <laughs> ถึงเวลาแล้ว <laughs> มัดเดียวทำได้หลายคลิป <laughs> นี่ก็ตัวแหละ Holy Tiger โอ้โอ้โอ้กระตุก แหว มอทรา ตอนพิมพ์ผีเสื้อแล้ว ว้าวิวิ อะไรอะ ของกอซิลล่าอารี เม็ดเม็ดฮูเซลมอนฮูเซล่าบางอันก็อ่านไม่ออกว่ะ โอ้ตัวอะไรนี่ กอซิลล่า2014ว้าวมาเลยกอซิลล่า2014แหละ <laughs> ปุ้ยนี่ Burning Godzilla ดูเอฟเฟกต์โหดูดิ เฮ้ยมันสวยยังไง เกินไปเปล่าโคตรสวยอะ ดูดิ เอาหาย กอซิลล่าพ่นไปดิโหมีเอฟเฟกต์ไฟขึ้นรอบตัว ยังสวย ของประทัดดิปี2021เจอกับ Burning Godzilla หน่อย เฮ้ยมีลำแสงเลยด้วย ดู โอ้โหทีเดียวครับ ทีเดียวครับ โอ้โหตัวสองตัวเลยฮะ โอ้โห Burning Godzilla สุดยอด <laughs> คลิปหน้าได้เวลาแล้ว คอมมอนโซบิเมียนนั่นทุกอย่าง โอ้ยอยู่ตอนคืนสวยมากเลยอะ วอลแบท ตัวที่โดน ของจัดการ เฮ้ยทำไมมันสวยอย่างกอซิลล่าตัวเนี้ย ชอบอะ ตัวอะไร อ๋อ กอซิลล่าตัวนี้โดน Burning อะ เรียบร้อยฮะโอ้โห Burning ยังเก่งสปอร์แมนทิส ตะกแตน ตะกแตนต้นไม้ ทีเดียวแล้วมั้งเนี่ย ดูแล้ว กอซิลล่าตีไม่โดนด้วย ฟอยโทดอน ตัวอะไรอะ <laughs> ตัวเงินตัวทองบ้านเราแต่ตัวใหญ่กว่าเดิม แต่ชนะนาคี นาคิคะ น่าจะอยู่ในน้ำโอ้ ก็ซิล่า2021โอ้โห มันสู้กันไหม King of the Monster ไม่สู้กันเหรอก็ซิล่า นี่เอาของไปเลย เจอของนี่หน่อย ถือขวาน แล้วก็แหลกเลย <laughs> โอ้แหลก โอ้โหประจันหน้ากันแล้วครับเมกาก็ซิล่า <laughs> เอาละครับสองตัวนี้เขาประจันหน้ากันแล้วนะเมกาก็ซิล่ากับเบอร์นิ่งก็ซิล่านะครับผม ซึ่งเมกาก็ซิล่าไม่ได้เจอร่างเบอร์นิ่งนะ แล้วก็แหลกครับโอเค หมดแล้วฮะ หมดแล้วใครอยากไปเล่นนะผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแน่นอนนะฮะ ก็คลิปนี้เราไว้เท่านี้กันดีกว่านะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปหน้าอาจจะเอาพวกนี้มาปะทะกันนะครับ <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปละ